สวัสดีครับวันนี้นะครับ RESdevCH Channel นะฮะจะมาทำการสอนนะครับโหลดเกม หรือว่าซื้อเกม Texas Chainsaw ที่เดี๋ยวนี้นะครับมีคนเล่นเยอะมากๆเลยคล้ายๆกับ Dead by Daylight นั่นเองนะฮะโดยซื้อได้ในราคา 99 บาทเท่านั้นเองนะฮะผ่าน Windows Xbox Game นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการสมัคร หรือวิธีการโหลดเกมนั้นจะทำอย่างไรนะครับวิธีการง่ายๆคือพิมพ์เข้าไปนะครับเป็น Windows Game Pass นะครับนี่ Windows Game Pass นะฮะ พิมพ์เข้าไปนะครับแล้วกดเข้าไปนะครับ PC Game Pass Xbox นะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่า www.xbox.com นะครับกดเข้าไปนะครับผม ต่อมานะครับตอนนี้เราจะต้องเข้าสู่ระบบนะครับเราก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับด้วยการใช้นะครับ Hotmail นะครับเป็นอีเมล Hotmail นั่นเองนะฮะ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับเพื่อที่จะทำการเข้าสู่ Xbox PC Game Pass นั่นเองนะครับพอทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับให้ตั้งค่าชื่ออะไรก็ว่าไปก็ทำตามมันไปนะครับแล้วกดนะครับเข้าร่วมตอนนี้นะฮะใน PC Game Pass นะครับกดเข้าไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับมันจะขึ้นว่า PC Game Pass นะครับเขียนว่า PC 1 เดือนแบบนี้นะฮะ นี่เขาก็บอกว่าถ้าคุณจะสมัคร PC Game Pass เนี่ยคุณจะต้องเสียเดือนละ 99 บาทนะครับ 99 บาทนี่หรือว่าอันนี้นะครับเป็นสำหรับ 1 เดือนหรือว่าทดลองก่อนเนี่ย14 วันก็ได้เช่นกันนะครับ นี่เห็นไหม หรือเราจะลองก่อนดีนะครับก็เลือกได้นะครับอันนี้นะครับก็สำหรับ 14 วันนะครับก็คือใครอยากจะทดลองก่อนนะครับก็เข้าร่วม 14 วันก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะลองดูว่าเราเหมาะกับตัว PC Game Pass ตัวนี้หรือเปล่านะครับก็ ใช้ 14 วันไปก่อนก็ได้นะครับราคา 29 บาทเองนะครับแต่ต่อไปนะครับมันก็จะ เป็นเดือนละ 99 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ลองก่อนก็ได้นะครับ 14 วัน trial นะครับก็ 29 บาทนะครับอันนี้เอาไว้ทดสอบก่อนก็แล้วกันสำหรับใครที่ต้องการจะลองนะครับหรือว่าทดสอบอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยในเกมนะครับที่มีนะครับใน PC Game Pass นะครับผมก็จะมี The Texas Chainsaw นะครับเห็นไหมมี 1 เกมนะครับถ้าซื้อเนี่ย 1,399 บาทนะครับหรือใน Steam นะครับราคา719นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ และยังไม่พอนะครับคุณยังเล่นเกมอื่นได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Quake 2 นะครับ Airborne Kingdom Limbo จริงๆผมชอบเกมนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเกมอื่นๆอีกนะฮะให้เราได้โหลดเล่นกันนะครับ ดูซิมีเกมอะไรน่าสนใจนะครับตอนนี้เกมที่เขาเล่นกันนะครับก็จะเป็น ตัว Texas Chainsaw นะครับอันนี้นะ ก็โอเคเราจะเข้าร่วมเป็น Trial ก่อนแล้วกันนะครับ14 วันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะเดือนละ99นะครับ99เราได้เล่นเกมหนึ่งอันนี้เลยนะ Texas Chainsaw นะครับกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ระบบนะครับก็จะขึ้นว่า ตัว 14 Day Trial เนี่ยสำหรับ 2 สัปดาห์แรกนะครับ ก็ เวลาเราจ่ายเงินแล้วก็เล่นเล่นทดลองเล่นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็น 99 บาทนะครับ เราก็เริ่มต้นเพิ่มวิธีการชำระเงินตรงนี้นะครับปึ๊บกดเข้าไปนะฮะ ตอนนี้นะครับจะมีอยู่ 2 แบบนะไม่ว่าจะเป็น PayPal นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอาอันไหนนะครับ อย่างเช่นผมมีทั้ง 2 อันแหละ แต่ว่าผมจะใช้ตัว Pay บัตรเครดิตแล้วกันนะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็กรอกเลขบัตรเครดิตนะครับ กรอกวันชื่อผู้ถือบัตรวันหมดอายุ CVC นะครับ ที่อยู่กรอกให้ครบนะครับ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่าบันทึกนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เพิ่มไปแล้วนะครับ กดสมัครใช้งานได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ ก็มันก็จะทำการลิงก์ไปที่บัตรเครดิตของเรานะครับ ตอนนี้แจ้งเตือนบัตรเครดิตผมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเสียไปแล้วนะครับ 29 บาทนะครับ อย่าลืมนะ 14 วันนะครับ 29 บาทนะครับ กดเปิดใช้งานหรือติดตั้ง Xbox PC ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเสียเงินไปแล้วนะ โอเคครับทำการติดตั้งนะครับ นี่ Xbox Explorer นะครับผม กด I have read accept ไปนะครับ กด install นะครับ โอเค อาจจะใช้เวลาสักครู่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่ชัวร์ว่าทำไมไม่อนุญาตให้ตัว V-Card Mastercard นะครับผมคิดว่ามันน่าจะมองเป็น บัตรที่เป็นบัตรเติมเงินนะครับ แล้วก็มันจะใช้หักมันลี่ไม่ได้นะครับ มันก็เลยไม่ให้อนุญาตมั้งคิดว่านะฮะ อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ เขาเขียนว่าจะต้องมี Windows 10 หรือ Windows 11 นะครับ เวอร์ชัน 22H1 นะครับ 22H1 เนี่ย หรือสูงกว่านั้นนะครับ หรือดูความต้องการของระบบได้ด้วยนะ เพื่อจะดูว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ กด Let's go โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ตัวโปรแกรม Xbox นะครับ มาดูกันซิว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ 24 เอ้ย 14 วันนะครับ อันนี้ก็เป็นของผมเองนะครับ กด Let's Play นะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้เข้ามาสู่ตัว PC Game Pass เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้จ่ายเงินไปแล้วนะครับ นี่จำไว้ว่าทุกอย่างที่เราจ่ายเงินนะครับ มักจะเร็วเสมอนะฮะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่า All PC Game Pass All PC Game Pass นะครับ มาดูว่ามีอะไรที่ เราสามารถติดตั้งได้บ้างนะครับ My Library ยังไม่มีอะไรนะ Store นี่ก็น่าจะไว้ซื้อเกมหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับ อ่ะ หลักๆแล้วนะครับ ตอนนี้นะเราจะใช้ หรือเราจะโหลดเกมนะครับ ที่ทุกคนกำลังแบบสนใจกันมาก แล้วก็เขากำลัง stream กันเลยนะครับ ก็เกมนี้นั่นเองนะฮะ The Texas Chainsaw นะครับนี่กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับมันเวลาที่ตัวเกมเป็น Game Pass นะมันจะ include with Game Pass แบบนี้นะ เราก็จะสามารถ install ได้ หรือเราจะซื้อก็ได้นะครับ 1,399 บาทนะครับ แต่ผมว่ายังมันแพงไปหน่อยนะ สมัคร Game Pass ดีกว่านะครับ กด install นะครับ โอเค โอเค เขาต้องการนะ ตามนี้นะครับ กด install ไปเลย ไฟล์ใหญ่ไหมหนอนะครับ ตอนนี้ installing progress นะครับ โอเค80 กว่าเมกต่อวิถือว่าโอเคเร็วอยู่นะครับ ก็ตัวไฟล์เกมนะครับ ขนาด 24.2 กิกะไบต์นะครับ ก็ รอนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะครับ ไม่กี่นาทีหรอกผมว่านะครับ มาดูใน Game Pass กันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ตอนนี้เกมน่าจะเยอะขึ้นนะ เกมน่าจะเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะเมื่อก่อนนี้ก็มีประมาณหนึ่งมาดูตัว Mass Effect ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็น Game Pass เหมือนกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้เลยนะ และเกมที่ผมอยากเล่นก็คือ Limbo เนี่ยผมชอบนะครับ เวลาที่เล่นใน Nintendo นะครับ ผมก็เล่นเกมนี้นะฮะอุ้ยแต่ราคาถูกนะ 55 บาทเองนะครับ นี่ก็ Game Pass เหมือนกัน โอเค อันนี้นะครับติด Trending Now อยู่นะครับณตอนนี้ก็จะมี The Texas Chainsaw นะครับ Vampire Survivor นะฮะ Jurassic World Evolution นะครับผม แล้วก็มี Warhammer นะครับ อันนี้ Generation Zero อันนี้ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวดูหน่อย โอเค อันนี้คือเกมแนวไหน โอเค ก็น่าเล่นอยู่นะครับ ก็เล่นได้นะ Game Pass จะซื้อก็ได้ 817 บาทนะครับ มีเกมอะไรอีก โอเค ดู All PC Game Among Us นะครับ มี Assassin Assassin เป็น Game Pass ไหม นี่เป็น Game Pass คิดว่าน่าจะเป็น Game Pass ทั้งหมดนะครับในนี้นะ โอเค Crysis Crysis นะ โอเค น่าจะเป็น Game Pass ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะ Forza เข้า Game Pass ไหมหนอนะครับ Battlefield 3 Premium นะครับ นี่ก็ติดตั้งได้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ มี FIFA นะครับ FIFA 22 นะFootball Manager 2023 นะครับ For Honor นะ โอ้อันนี้ ผมเคยเล่นมันเล่นยากยากนะครับ มามี Forza นะครับผม Forza Horizon นะครับ 5 กับ 4 นะ นี่ก็อยู่ใน Game Pass เช่นกันนะครับ สามารถโหลดเล่นได้อย่างเมามันนะครับ ภาพสวยแน่นอนนะครับ หรือว่าจะซื้อก็ได้นะครับ 1,679 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเค ไปดูเจ้าเท็กซัสนะครับ 50 เสร็จแล้ว มีอะไรอีกที่น่าสนใจ มีอะไรอีกที่น่าสนใจFallout นะครับ เล่นได้ Hellblade Mass 3อันนี้เกมน่าจะเรียงมานะ รู้สึกว่าเลื่อนลงไปมี Jedi นะครับ Star Wars Jedi นะครับ ก็ Overcooked อ้าว นี่ มีให้ด้วย ไฟล์ใหญ่ไหมฮะ หรือซื้อก็ได้ 700 นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเกมใน Game Pass นะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ อยากจะโหลดมาเล่นนะครับ หรือว่าจะซื้อนะครับ เช่ารายเดือนนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อันนี้มันก็จะแนวๆกับพวก ของ Sony นะที่เป็น PlayStation นะครับ ก็จะมี Game Pass แนวๆนี้แหละนะครับ มี Battlefield ด้วยนะ จริงๆใน Steam ก็มีซื้อไว้บ้างแล้วแหละนะครับ ก็มาลอง Game Pass นะครับว่าจะเล่น Texas Chainsaw นะครับ นี่โอเคใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆง่ายๆนะครับ เสียตังค์ไปแล้วทุกอย่างมันจะต้องง่ายนะครับ และราคาไม่แพงนะเดือนละ99นะครับ เล่นเกมอะไรก็ได้นะครับ นี่ลองดูเลยดีกว่านะครับ The Texas Chainsaw โอเคตอนคือมันทำงานล็อกอินนั่นแหละนะครับ ก็ปล่อยไปนะจ๊ะ โอเค เข้าสู่เกมได้เรียบร้อยนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมง่ายๆเลยนะ อันนี้เขาก็ให้สกอร์นะครับ อ่านเป็น end user license agreement นะครับ แล้วกด accept นี่นะครับเขาก็บอกว่าตัวเกมนะครับจะ save data แบบ automatical นะครับ เขาบอกว่า do not turn off the game while the save icon invisible นะครับ ถ้าเกิดว่ามีโลโก้เซฟอยู่นะครับ ห้ามปิดเกมนั่นเองนะ language มีภาษาไทยไหม โอเค ไม่มีนะ มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้นะ ดู อิตาเลียน จีน English โอเค Show Subtitle on โอเค กดไปนะครับ Brightness กดไป โอเค เขาบอกว่าสร้างโดย Unreal Engine เลยทีเดียว
April 1973. Tragedy and despair have struck Central Texas. A young college student named Maria Flores has seemingly vanished without a trace. She was last seen near the town of Newt more than 2 weeks ago, but with no physical evidence, the investigation has stalled. With few leads and even less hope, Maria's younger sister Ana Flores and a group of her closest friends set out to find their missing loved one. But any grief or sadness caused by Maria's disappearance would pale in comparison to the agony and despair they would soon discover. What awaited this group of youths was a nightmare beyond belief. The events surrounding Maria's disappearance would be just one of the many bizarre crimes later known as the Texas Chain Saw Massacre.
The Texas Chainsaw Massacre โอเค เข้ามาแล้วนะครับ The Texas Chainsaw Massacre นี่เรียบร้อยนะครับ การซื้อสำเร็จนะครับผม การซื้อสำเร็จนะฮะก็พร้อมจะเล่นเกมกันได้อย่างเมามันนะจ๊ะ โอเค ก็มีภาษาไทยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผม โอเค การทดสอบการจ่ายเงินนะครับ ด้วย PC Game Pass นะครับสำหรับ Xbox PC Game Pass นั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับ